วัดไอ้ใครเป็นครูใหญ่กันนะดีแล้วนายต้องแกพูดก็ถูกคือได้รับภาระหน้าที่รับผิดชอบ นายเดียกก็ลุกให้นายเดียกแรงก่อนให้ใครเป็นครูใหญ่ <coughs> เดียก <laughs> เด็กเออ ฮีฮีลูกนะพี่นุ่นชุกลูกแล้วแล้วเดียกอี โอ้ยขนุนกินบ่ได้ก็ปวดฟันอ่ะป่ะ ไม่ปลื้อก็ไปใส่ตู้เย็น มันยิ่งปวดนักไปหนังแต่ลูกนายต้องเข้าเข้าคืนคนเรานี่ลูกก็ไม่ปลูกเดียวกินเดียวมันน่าได้ไหม ศรัทธาบารมีมันยังแหละคือว่าชาตินี้ไอโอกาสไหนต้องเล่นด้วยไหมลูกเล่นด้วยแล้วก็ไปยัน เรื่องเรื่องพี่อุ้มน้องงามๆเลยเด็กหนังตัก นายเรียกให้ใครเป็นครูใหญ่อะลูก ให้เป็นครูเป็นอ้วนหน้ากันตาอย่าแลกว่าครูใหญ่กัน <coughs> คอยบักท่องนี่ก็เป็นคนดีคนหนึ่ง เอ้ยอย่าเสียใจแกนะกูเรานะของวันนี้มันเป็นไปตามหลักการเดี๋ยวมันมึงเข้าใจไหม มึงจะเดี๋ยวเสียใจแหละแต่ไม่ได้ได้แหละเลยตำหน้าตีแต่กูแลกไรตีอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เลยใช่ไหมกูในความเป็นมิตรกูไม่ทุ่มไม่กว่าบ้าได้ไหม อาการไหนเรียกมันพูดตะลุกให้ใครอ่ะไหนเรียก ให้บักแก้วฮะ แล้วเกิดดี ไปหนังตา ว่าพลื้อวะ ให้บักแก้วเป็นครูใหญ่ ไม่ดูอย่างเราเรียกเลย ชนิดนายท้องให้ก้อยลุก ให้ผมกับ นายแก้วลูก ผมไม่ออกเสียงอย่าง คือวัดแล้วแต่นี่ไอ้ก้อยเปิดมันอย่างช่องเสียง แต่ว่าก็ให้ทองให้ทองเอาไป แต่ว่าเพราะมันได้เสียงแล้ว นี่ตึกทองมันออกให้มันเสียงแล้วกันนี่น้อง เรื่องที่เป็นผู้ชี้ขาดน้องเปลี่ยนตึงถ้าสมมติว่าได้เป็นก็เกิดทำให้กับอาจารย์ ในนั้นคนเราเป็นผู้นำนี่ต้องมันจะเบามันนักป่ารามอยู่ที่เราเพีย มึงคิดแล่รอหน้าเป็นผู้นำรอหลังมันจะอยู่ไหนเผื่อนบิดมันจะยุดมัน เดี๋ยวเหลียวชายเดี๋ยวเหลียวกว้าเหลียวไม่พอนะก็โตดรอหน้าเพียรอหลังถึงจิบเลือรอกระดาษช่องรอหน้าเนี่ย ขนาดรอหลังต้อยหลังเนี่ยต้องบิดไอ้รอหน้าเหลียวให้ไม่ใช่เหลียวเองเป็น หากเอื้องทิพย์และลุกกันนั้นเป็นคนชี้ขาด คืออย่างนี้ค่ะ อาจารย์ค่ะ หนูเข้าใจในความประสงค์ท่านอาจารย์ตรงนี้ทุกคนเราต้องร่วมกันทำงานเพื่อสำนักเพื่อให้เกิดประโยชน์ในสังคมธรรมะนี้ใครจะเป็นผู้หยิบยื่นมันก็เป็นสิ่งที่ดี ธรรมะเป็นอาหารทางจิตใจให้ความเจริญธรรมะคุ้มครองโลก พี่ทองเป็นคนที่ฉันเคารพพี่ทองก็เป็นผู้มีพระคุณต่อน้องมาโดยตลอดครับตลอดที่น้องตลอดเลยนี่ พี่แก้วก็เป็นคนที่ฉันมีความเคารพนับถือ นะ คราวนี้ฉันคิดว่านะพี่ทองนี่เป็นคนมีความรู้เป็นความ ดีความเก่งหลายๆอย่างเหมือนกันนะฮะแต่ว่าในหน้าที่ตรงนี้ให้พี่จะไปน้อง ให้พี่แก้วค่ะอ้า ผมไม่ยอมอาจารย์เดี๋ยวนี้ผมไม่ยอมมัน ผมไม่ยอมอาจารย์เดี๋ยวนี้ไม่ยอมมันมันไม่ได้นะนี่มันปลื้ออาจารย์อ๋อเลยอาจารย์แรกไรที่อะลูก แล้วนี่มันปลื้ออ้าวก็พี่แก้วแกมีความพร้อม ให้พี่แก้วไปเถอะพี่เดียเขาให้ไปแล้ว มัน บ่มโรงเรียนนะยันแต่โรงเรียนค่อย นึกว่าอาจารย์บอกแล้วว่ามันเป็นเสียงประชามติแล้วเวิร์นนายท้องกัน มันหวังไม่ถูกแล้วนี่แล้วได้แล้วมันไม่ถูกพรื้อกันแล้วน้องเอื้องทิพย์ก็เป็นปัญญาจนไอ้เดียกมันเป็นคนมีความคิด นี่มันเป็นสิทธิกับกูก็ต้องปฏิบัติว่าก็หมอบไม้ต้อง กูตากับรอหน้านี่รอหน้ากับพรื้อแล้วกูไปล้างอันนี้แหละครับเอ้า อะไรพี่ทองไม่เอานะคะคนเราเนี่ยต้องเคารพเหตุผลสิ อาจารย์ประโยชน์ว่าเดินดิอ้าวแล้วใจพรื้อแล้วไอ้ดอก นี่มึงใหญ่ปอล่วงเลย ไม่ถูกกว่าไม่ถูกเรื่องนี้ไม่ถูกมาแต่ไม่ถูกเอ้ยใครบอกเลยไม่ถูกไม่ถูก <coughs> อ้าว พรื้อแล้วไม่มีเวลาดูแลวันเว้ย ก็มันต้องเอากันตามหน้าที่แล้วก็เป็นนั้นว่าพร้อมลูกนะค่ะ กลุ่มใจกลุ่มใจกลุ่มใจนี่ก็ทำยังไงหัวใจเรากลุ่ม ทำไมเราไม่ได้เป็นเขาไม่ได้เห็นถึงความเป็นหนุ่มมันกลุ่มหัวใจมันรวนมันแรกกลับไปเป็นลูกเคลงชูนาวาห้ามแต่และไม่ห่วงไม่แหนพ่อเป็นแลนพ่อเป็นเฮราหน้าตาเกิดมาดังตีมองดูไงดีมันก็เหมือนเป็ดว่าไอ้เล่วังคาไอ้มาจุราลาเป็ดอ๋อ แม่มลูกพลูลาเป็ดเลย อย่าให้มันผ่อนความจำเป็นลูกนะครับเป็นนั้นว่านายแก้วลูกนะเป็นผู้ รับภาระหน้าที่อ่านี่เป็นไปตามกฎกติกาไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวนี้จะเกี่ยวกับ เรื่องติดกันไม่ได้กับกันปลื้นอ้าวฉันเคารพพี่ทองเคารพเลย กูไม่รักนี่กับมึงแล้วกูว่าอะไร และถึงคนที่มาเรียนเนี่ยอาจารย์ พอคนที่มาเรียนเราต้องสอนทุกระดับอายุลูกธรรมะนี่มันเป็นอาหารของ จิตใจลูกคนเรา ครับเป็นนั้นว่าพร้อมลูกนะค่ะครับพอจะหมอภาระหน้าที่ อาจสำหรับเอื้องทิพย์นี้เถิดซ่อนในด้านจริยธรรม ให้เด็กรู้จักการกราบการไหว้รู้จักเรียกในวัยวุฒิ นะ เราให้รู้จักในด้านจริยธรรมได้ค่ะคราวนี้นายท้องนะลูกครับผมทำให้ภาระหน้าที่ผมทำอย่างแต่เรื่องนี้ไม่จบอ๋อมันแล้ว ข้าเธอนั้นเป็นศิลปินมาก่อนครับครับครับอาจารย์ครับ การในด้านสันทนาการความบันเทิงเลยลูกนะครับได้ครับได้ครับ ครับพอดีแต่อาจารย์ถ้าวันนั้นเพื่อลูกเพราะว่าถ้าอันนั้นเนี่ยเราตั้ง วงดนตรีวัฒนธรรมขึ้นมาสักวง พันเพื่อวงดนตรีวัฒนธรรมลูกกลองยาวครับ กลองยาววงดนตรีวัฒนธรรมสอนในด้านธรรมะสอนในเอ็นถึงการเสียสละความอดทนโอ้กลองยาวเลยครับครับกลองยาวน้องกลองยาว น้องนั่นพี่บางทีอาทีเดินกระบวนโอเคออกอย่าเพิ่งคิดเรื่องนี้ครับครับครับ เอออาจารย์นะตึ้งอันนี้ปลื้มกันนะพอเราเดินกระบวนไอ้ไรลูกไอ้ไร ไปตั้งวงดนตรีไอ้ไรกลองยาวปันปลื้อโอ้ครับครับคือเราซ่อนวงวัฒนธรรมให้ได้กันจะได้นะ อันนี้กลองยาวนี่มันมันต้องคือการความสามัคคีครับอาจารย์บอกว่าสุขาสังกัสสะสามัคคีความสามัคคีจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขวงดนตรีกลองยาวนี่ถ้าไม่รวมวงสามัคคีมันจะเป็นดนตรีที่ให้ความบันเทิงไม่ได้ เออถูกเลยลูกครับ เมื่อเรากินมากกินปลูต้องกินปูนนะอย่าได้กินในมากควาดกินในปลูเพชรกินในปูนไม้ปาก ข้าวใจพูดมามีความหมายละใจแท้ก็เดินเป็นวันนี้ คราวนี้ครับคราวนี้กันในวงกลองยาวเนี่ยยันมั่นใจ วงดนตรีมีเครื่องดนตรีทราบจินนึ่งของของนี่คือผู้เสียสละและผู้อดทน โอ้ สละอดทนเพื่อลูกเราตีคองเนี่ยยันคองถ้าฟังแต่มันไงมีความหมายไหม มอง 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 มองอยู่บนนั้นแต่มองอยู่นั้น คดีคนตีคองอย่าเด้อผู้เสียสละ ก็ยิงไปตีในตองนู้นกับกล้องกลองยามต้องตีในตอง เหล้าก็ไม่ได้กินบุหรี่ก็ไม่ได้สูบ เบียร์ก็ไม่ได้หมึก มันปั่นเพื่อต้องอ๋อแล้วมือหนึ่งหิ้วกองอ่ะมือหนึ่งตีหยุดไม่ได้เปลี่ยนจังหวะไม่ได้นะ ไม่แล้วเลยสูบบุหรี่แหละบุหรี่ มองมอง มอง มองเลยไปยืนมองอยู่คนเดียวกลองยาวก็ยังไม่ใช่มาที่นู้นไปยืนคลองอยู่คนนี้ ผู้เสียสละคนที่จ้องจะเข้ามารวมคอยอย่างชาบทำไมกาชาบนี่เหมือนกันเลยกับกองตีจ้องผ้าแหละจ้องผ้าแหละบุหรี่ก็สูบไม่ได้เลยมันกันนี่แต่ตีแต่มันมันกินพลูแหละเป็ด แช่จับ แช่จับ แช่จับแต่ถ้าพอรวมกับคลองเริมเลยนั่นมากกว่าพลูเลยนั่น มองมอง มอง มอง มองเจมองจับมองเจมองมองเจมองจับมองเจมองมาเริ่มเลยจะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เออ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  ท่านี้ผู้ที่จะเข้าไปรวมให้เกิดความสมบูรณ์คือกลองกลองยาวนี่มีสิบลูก อ๋อสิบลูกครับ เป็นตัวยืนเก้าลูกกัน ตัวยืนนั้นเสียงดังเหมือนกันหมดคือเสียงยืนในนี้พรึมพรึมตีเก้าลูกดังพร้อม พรึมพรึมแต่พวกนี้พรึมมือเดียวมันมือนู้นอย่างมือกันพวกนี้อย่างกินนั่น จะผาอย่าเพิ่งอย่าเอาขึ้นมาได้มันอย่างมือได้เพราะมันพรึมมือเดียวนี่ เจ้าภาพต้องบอกเลยว่าหมดแล้วน้องเออขวดสุดท้ายแล้วแหละไปแล้วการรวมกระวงกันอ่าได้ป่านักไปวัดเขาเริ่มเขือนเลยครับปรึงจับปรึงแจปรึงจับปรึงแจปรึงมองปรึงแจปรึงเริ่มเลยจันมันเลยนั้นเป็นวงดนตรีกันเลยนั่นแจปรึงจับปรึงแจปรึงมองปรึงแจปรึงแค่นี้ตัวยืนมันมีอยู่ตัวข้าวลูกไอ้ตัวคัดเลยตัวคัดที่เป็นตัวนำโอ้นายทองครับตัวนี้เปลี่ยนจากว่าปรึงแจปรึงจับปรึงแจปรึงจับปรึงแจตีปรึงจึบปั๊บบรีจึกตีจับบรีจึกจับบรีจึกบรีจึกตีจับบรีจึกตรตีลัดตีจับตึงตึงปรึบปรีจับบรีจึบ โอ้ โหบรีจึกตีจับบรีจึกบรีจับบรีจึกมาแล้วเว้ยให้มาแล้วว่าปรีจึกตึงตึงตีจับบรีจึกมันลักบรีจึก อ่ะแล้วแล้วแล้ว ก็โทษจ้าก็โทษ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  พอดีกลองยาวไม่ควันอย่างนี้ ขนาดตีด้วยปากยังสนุกแค่นี้คนเลยมันมันในเรื่องกลองยาวไม้น้องเต็มเลยมันนุกดิ นุกเพื่อเรากรอยตามกูมึงลาออกเลยว่าไอ้ไรเราไม่ไอ้ไรเลย ว่าคลอยตามเสียงดนตรีออกเรากว้างไอ้ลาออกเลยเลย มันนุกดิกลองยาวนุ่ม แล้วป้านไปไหนนั่นมันมันเป็นมันมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นเป็นอะไรอาจารย์พอเคยได้ยินกลองยาวเลยจะเปลี่ยนจากว่าเป็นกลองยาวเม็ดนี่โอ้เขาเรียกว่ามันเป็น เอ่อความผูกพันรวมเลยลูกขับขับขับนั่นเลยนั่นเลย ทำไมอ่ะโอ้เพื่อนเราตีกลองยาวไงติ้นตึงพวกเมียเขาเตี้ยงอยู่ในบ้านนั้นเตี้ยงกันตึงกับพวกก็เคยตีกลองยาวเมียก็เคยทำกลองยาวมึงเชื่อไหมแกเลยก็ตีกันแล้วก็รำแล้วก็เตี้ยงกันข้าวจากว่ากลองยาวหมดนี่ปันเปื้อนปรึงจึกตีจับปรึงจึกปรึงจึกปรึงจึกตึงกับเมียว่าเออ เราแรงแรงแล้วตั้งกี่อ้นว่ากับรถอย่าไปจนนี่เห็นไหมหล่อบิด ปะเราย่ำปะอย่าย่ำจะนักหน้า ว่าเร็วแต่ใจตาหนึ่งมองปลื้อให้มันพิษ น้องเออปีบอกแล้วปีนั้นไม่ใจก้นบิดแต่กั้นใจแล้วมันก้าวมาจิตไม่มันควิดเลยบิดไปจนรถอ่ะไอ้หยาแรงเลยว่าแกไอ้เจ้าละตีจักกะปรีจึกตีจักกะตีจึกเอ้ว่าดุกกะดีตายว่าบ้า ก็ไปตั้งแต่โรงตั้มคนแก่ยนมากเป็นภาษากลองยาวเม็ดที่ข้าวกันหมด เพื่อนเออเลยตั้งใจกี่ยนเลยยิ้มปากแดงบรีจึกโกกแก๊กโกกจึกโกกโกกจึกก๊อกแก๊กโกกจึกก๊อกแก๊กอะไรครับรักแต่อยู่ในตอบอกเลย ตึกจึกก๊อกแก๊กโกกกึกตีจับโกกกึกกึกจักโกกกึก แม่ครัวคูดเปล่าอยู่ในครัวก็เหมือนกันแหละกรูดจึงปรีจับดึงจึงกรูดกรูดจึงตีจับกรูดจึงตีจับ รู้จึงมาวัดกับคบกันเป็นกลองยาวนี่เพลงจึงโอ้โหลีไล่ดีโหลนี่เพลงอ่ะพอแล้วแต่ลูกพอพอพอ เอออย่ามตึงมาจ้ะ ฮะ เอาเอาเตรียมคนนะลูกอย่ามตึงมาเอาเอาเตรียมนี้อาจารย์เออเออพอแล้วแหละ ครับ ตึงป้อมเนี่ยเป็นครูใหญ่ขอยและครับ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  พี่ทองนี่เก่งๆอ่ะครับลูกพี่ แล้วพี่แก้วล่ะคะไหนแก้วนั้นมันโอ้ เรื่อง ดูแลนะลูกนะเรื่องการดูแลพวกศิษย์ที่มาศึกษาเล่าเรียนนะให้ความสะดวกครับ มึงมึงกันศิษย์ตุบศิษย์ต้อยกันนั้นมึงนั่นนะกูไม่เอานะโรงเรียนเรียนแล้วกูจะได้นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเออฮะ แต่เราตีจดที่บาทกันลุดกันนะ ตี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 เรียกติดปีต้องสิบบาทนั้นลุดกันนะ แล้วจะไม่ขายกันได้ยังไงก็บางท่องยืมคอยยี่สิบเออแล้วก็มันลุดกันได้ อาจารย์ค่ะมีคนเข้ามาในสำนักคอยอย่าลุกไม่ทราบค่ะ อ๋อแล้วยามเมืองอาจารย์หรือมอบหน้าที่ อาเธอเราไปหนังข้างล่างก่อนลูกค่ะ เราให้ศิษย์โยกีนำปฏิบัติ ยามนันโนรสกษัตริย์ เราจะกระปงนี้เติดตรงเข้ามางา นั่งลงกราบนมัสการพระโยคี เมื่อถึงมาที่วัดว่าอาจารยานังอำนวย พออวยพรอวยใจ ดูตาตั้ง เรามาเข้าสู่วัดว่าดูแปลกหน้าพอไม่รู้ หนุ่ยนาวะตินต้านเตออยู่ไหน บอกกล่าวเราโยกี ชื่อเรียงหรือเสียงใดมาจากไหนบอกเล่า ไงพอดีก้าวใจเตอ ชื่อไรอะลูกมาจากไหนนี้ ผมขอกราบนมัสการพระอาจารย์เจริญพรลูกผมชื่อคมสันครับ คมสั้น มาจากไหนอะลูก จากดินแดนนครเวสาลีครับเป็นโอรสของเสด็จพ่อแสงนรินทร์เสด็จแม่ศรีรัตนาผมมีน้องฝาแฝดอีกคนหนึ่งชื่อพันสิงห์เราแยกทางกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ เสด็จพ่อมีรับสั่งให้ผมกับน้องชายฝาแฝด เดินทางหาวิชาความรู้กำหนดเวลาไว้หนึ่งปีครับอาจารย์ และนำวิชาความรู้ที่ได้ไปนั้นให้พี่น้องประชาชนในนครเวสาลี ได้เข้าใจรับทราบแล้วขอเสียงประชามติว่าใครควรจะได้เป็นองค์ราชาต่อจากเสด็จพ่อครับอ่านั่นแหละลูกเขาเรียกว่าเอาเสียงประชาชนเสียงประชามติเป็นเสียงสวรรค์ อาจารย์ผมผมว่ากวดออกไปเรื่องมั้งนะบ้านเรานี่เอาลาวเอาลาว เฮ้ยต้องอยากเป็นคนขี้แปรจวนตีเขารับตักการรับเอ็ดป้น เดี๋ยวตาลูกเดี๋ยวตาให้ไอ้องค์ชายได้ประทับสักเดียวใจ ข้านี้พระองค์เสด็จผ่านอาจารย์ครับผมคงจะเสียมารยาทแอบฟังท่านอาจารย์ได้ อบรมศิษย์อยู่ตั้งนานแล้วผมได้ฟังคำอาจารย์บอกว่าธรรมะเป็นสิ่งคุ้มครองโลกเราต้องพัฒนาธรรมะด้วยหรือครับอ๋อนี่สำคัญลูก บ้านเมืองถ้าเรามุ่งแต่วัตถุอย่างเดียวลูกก็ไม่ได้ มนุษย์เรานี่ลูก มันต้องมีธรรมะมนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐกันเนื่องจากเรามีธรรมะนี่สิ่งนี้ที่เราเนื้อจากสัตว์ ถ้าเราแลด้วยหลักธรรมชาติลูก สัตว์กับมนุษย์มันเหมือนกันอยู่ห้าประการคือกินนอนซื้อพันธุ์รักษาโรคหนีภัย สัตว์ก็อยู่กินมนุษย์ก็รู้กิน เหนื่อยเรานอนครับ ฮะใช่ไหมลูก เจ็บกายได้ป่วยรักษาโรคมากก็เลียแปล้แมวก็มันกินใบหญ้าจริงไหมลูกใช่ครับซื้อพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ ฮะกินนอนซื้อพันธุ์รักษาโรคหนีภัยห้าประการนี้สัตว์กับมนุษย์เหมือนกันถ้าเราอยู่ได้แค่นี้เราก็คือสัตว์ในร่างมนุษย์ แต่สิ่งที่มนุษย์เหนือกว่าสัตว์คือธรรมะ รู้กตัญญูรู้กตเวทีรู้เวทรู้พ้นรู้กันเมตตาปราณีคือธรรมะโอ้สาธุครับอาจารย์นั้นผมคงมาไม่ผิดไม่ผิดแต่ลูกไม่ผิดแล้วแหละ ชิดงามจังครูก็ช่วยเกินวะ ให้น้องเอื้องติบได้ไปอยู่ในเมืองสักที่ใหญ่เกมข้าววังอยู่ เจ้าเลย ทำเรื่องได้โอ้ยร้อย พูดใจด้วยนะเครียด คราวนี้เมื่อมาอยู่แล้วก็รู้จัก ครูใหญ่ได้ลูกข้างล่างนั้น เออ <coughs> นี่แหละพี่ยินดีต้อนรับ ผมขอเอ่อฝากเนื้อฝากตัวนะครับคุณครูใหญ่นะ <coughs> กูตื้อไปรักด้านนี่มีไต่ห้องเปลือ แปรหนามันก่อยเสียดิ นักเรงเลย อ่าไหนแก้วคนล่างไงลูกโอ้พี่คนข้างหลังเลยครับขอโทษนะครับสวัสดีครับพี่แก้วครับก็ ไอ้พ่อมครับจะไหว้บังคมองค์ชายนะครับนะ ที่พระองค์ใดโอ้ธรรมะนิยมได้จากจุดตรงนี้ครับครับครับอย่าเตื้อพ่อมครูใหญ่ให้เป็นผู้ดูแลพระองค์มาอยู่นี่มีไรแต่ว่าปัดปื้อแต่ว่าใครจะแบ่งไรบอกผมนะครับไอ้ต้องไง ไอ้มึงอยากกินน้ำเขาหรือดอก <laughs> เขาเลยลูกนะเมื่อมาตัดสินพระทัยแล้วองค์ชายมีเวลาหนึ่งปีครับอืม ครับไปปักพ่อนก่อน จะให้พบกับครูอีกคนหนึ่งแล้วเลยลูกครูเอื้องทิพย์เอื้องทิพย์นิสิตพอในด้านจริยธรรมธรรมะนี่รู้หมดแล้ว โอ้ดีแล้วครับผมไม่ต้องรบกวนพระอาจารย์มากอ่ะข้าไปลูกข้าไปทำความรู้จัก อ่ะครับลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์ได้รู้จักครูจ้ะ ข้าไปเดี๋ยวนี้นะคะข้าไปลูก อ๋อแล้วไม่ว่าจอมรอยจังนี่เธอมานั่ง อ๋อหน้าสาวงามเอ้ยยอกก้อนว่า อ๋อยินดีจะถวายในด้าน การศึกษา แต่แจ้งตำนำแจ้งตองฝากพี่น้องที่ปารา เจ้าพระเจ้าเวสาลี มีแต่สุขใจ กราบถวายบังคมไหมคะองค์ชาย เออคุณครูครับอย่าได้เรียกผมอย่างนั้นดีกว่าเรียกผมว่าศิษย์คมสันจะสะดวกกว่านะครับแต่เดี๋ยวจะคิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ผมจะเสียโอกาสในการเรียนนะครับอ่าอันการทูกให้ลูกนั่นการทูกแล้วและ คือสิ่งที่ไม่รู้เราก็ต้องศึกษาอ่านำองค์ชายไปปักป้อนก่อนลูกให้คุณเคยในพื้นที่เสียก่อนนะและ